สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พี่ชาลีจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับ นับอายุได้ก็ประมาณ 130 ล้านปีนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเมื่อเก่าแก่แต่ก่อนนะครับ เป็นสถานที่ที่มีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือไดโนเสาร์นะครับอยู่นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ชมติดตามชมนะครับ ว่าภายในยุคดึกดำบรรพ์130 ล้านปีเป็นยังไงบ้างครับ และนี่ก็คือภายในของห้องจัดแสดงนะครับ ซึ่งภายในห้องนี้ก็จะจัดแสดงเป็นหุ่นจำลองนะครับของไดโนเสาร์ รวมทั้งจะมีกระดูกของไดโนเสาร์ในยุคนั้นๆเลยนะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์กินพืช หรือไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ ก็จะมีโครงกระดูกที่นี่จัดแสดงไว้ให้เราได้ศึกษาหาความรู้ครับ ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือส่วนในห้องจัดแสดงนะครับ ก็จะเป็นหุ่นของไดโนเสาร์ในสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสายพันธุ์ของกินเนื้อ ในสายพันธุ์ของกินผักนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่กว้างขวางมากๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องดึกดำบรรพ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ต่างๆ ที่มีอายุราวๆ130 ล้านปีเนี่ยนะครับที่ชาลีแนะนำนะครับว่าที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับน่ามาศึกษามากๆครับตอนนี้พี่ชลีต้องรีบไปก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นอาหารของเจ้าหนี้ไปเทศกิจครับ